สวัสดีจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อค่ะเด้อนี่จอยกสิพามาเข้าป่าคือเก่าละจ้ะ มื้อเช้าตื่นมาเห็นแดดมันดีรถเข้าเจ้ากระแลน อันมื้อเช้าตื่นมาเห็นแดดมันดีจ้ะ อันฟ้าวตื่นมาสั่นได้เห็นเสียงอันอันอันแสงแดดเขาในห้องนอนกสิพาเข้าป่านะจ้ะเนาะไปไปไปเบิ่งว่า สิได้บ่เฮ็ดมื้อนี่ ว่ามันสิมีเฮ็ดให้เก็บบ่เนาะจ้ะเนาะไปไปจ้ะไปลุ้นน้ำกันเนาะไปเลยค่ะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ่อจ้ามาพ่อแล้วเห็ดเหลืองจ้าไอเห็ดดำเห็ดเหลืองเขาว่าอีกละ ข้าแต่ตื่นเต้นจำหดซื้อเห็ดพิษจ้ะ อันมาเบิ่งจ้า จะมาพ่ออันเห็ดอันดำเกิดแล้วจ้ะ ซาบลาบอยู่แต่ว่ากำลังเกิดจ้ะเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่เนาะ แต่ว่ากับพ่อเก็บแล้วล่ะจ้ะเบิ่งแน่จ้ะ บักหลายหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่จ้าเห็นบ่ มืออาจสิสั่นนี่เด้อจ้ะเพราะว่ากาแฟบ่ถึงมือนี่ เนาะจ้ะเนาะ จ้ะกะสีค่อยๆเลื่อนให้เบิ่งนะจ้าเด้อ กา กาแฟบ่ถึง <laughs> บอกเองก็นั่งหัวเราะเองอยู่ในป่าจ้ะตั้งแต่เริ่มเว้าผู้เดียวนี่ก็เป็นเป็นแห้งคักกว่าเก่าเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่จอยเถอะจ้ะ <laughs> อันกินกาแฟแก้วเดียวจ้ะกาแฟบ่ถึงก็เล่น อัน <laughs> ก็เลยมือออกสิสั้นๆเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็สร้างจอยเถอะ ตามภาษาจอยแล้วเนาะจ้ะเนาะอัน มาเด้อจ้ะมาพ่อแม่พี่น้องมาซอยกันเก็บเห็ดเหลืองเด้อจ้ะพุ่นน่ะกำลังออกจ้ะ ซาบลาบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่จ้ะ พุ่นน่ะ อุ้ยมีแต่เอิ้นเห็ดดำ เป่าอีกกับพิษอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักย่ำได้จังสิสี จังสิจำมัน จังสิจำจังสิจื้อซื้อเห็ดแม่จ้ะ บ่น้ำจอยบ่ได้ดอกซาจอยบ่ได้ดอกเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่าถ้าอัน ถ้าเกินลอยก็แม่นจอยแล้วเนาะจ้ะเนาะโอ้โอ้ เหยียบงามไหมพ่อแม่พี่น้องเด้อ มึงเนี่ยจ้ะจอยสิท้ายเบิ่งเนาะปุ่นนะ อุ้ยเห็ดดำ เห็ดดำจ้าเห็ดดำ วันนี้ก็มาเจอเห็ดดำอีกครั้งนะจ๊ะ แบบหนึ่งเด้อจ้าเด้อ เห็ดดำน้อยกำลังเกิดจ้าเห็นเพิ่นน้อยๆจังสี่อันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอดึงขึ้นมาขาเพิ่นยาวๆเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะพุ่นนะ อุ้ยสับหลาบอยู่เพิ่นกำลังออกเนาะจ้าเนาะ อุ้ยตาสะอ่อนบ่จ้าตาสะอ่อนบ่พุ่นนะ สับหลาบอยู่แม่จ้ะ อันพี่พร เอียพรมาเด้อมาเก็บเห็ดดำเด้อจ้าเด้อ มาดามเห็ด มาดามเห็ดอันเพิ่นพอแห้งแล้ว เพิ่นอยากกลับบ้านจ้ะ พุ่นนะจ้าคักจะได้เดี๋ยวนี้เห็นบ่พุ่นนะ ซาบลาบอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเก็บมันมือกับมือนี่ละ อันมือนี่สิเก็บคันมือนี่อันได้หลายก็สิเอาไปมกจ้ะ สิเอาไปมกใส่กับอันหน่อไม้ สิไปมกใส่กับหน่อไม้กันกับหมู จักหน่อย ใส่ข้าวเบื่อเหนียวเหนียวนะจ้ะเนาะ หลายอยู่เด้อจ้ะเด้อมามาจอยสิพาเก็บมาเถอะนี่ให้ส้มความงามละหลายอยู่เด้อจ้ะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกอันตอนนี้นะเดี๋ยวก็สิเก็บไปนำก็สิถ่ายให้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะ ตาสะอ่อนตาสะอ่อนจ้ะแสงแดดก็ส่องทางกล้องส่องสวนกันเนาะจ้ะเนาะ มึงจ้ะมาจ้ะจะสิพาเก็บปัจจุบันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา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 เก็บน้ำกันจ้ะ ขันแม่นบ้านเฮาเขาก็เอิ้นนั่นเก็บบวกกัน เฮ็ดบวกไก่หน่อยนะจ้ะเนาะเห็นบ่เห็นเพิ่นเน้นน้อยๆจังสีดึงขึ้นมานะคะเพิ่นน่ะยาวยาวเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บมันเด้อจ้ะเด้อน้อยๆจังสีล่ะเก็บแซ่บเก็บนัว อันขากล้องมีก็บ่เอามาดอกจ้ะซื้อตั้งแต่โดนแล้ว ซื้อจนมาอยู่นี่สิได้เกือบพ่อเดือนแล้วจ้ะ หาเงินบ่ได้เอามาใส่ดอก ไอ้ทิศเพิ่นว่าเออซื้อมานอนกอดพะนะเพิ่นว่า คือว่าใส่จักเทียว่าซั่น อัน ก็บ่ได้เอาใส่รถไว้เนาะจ้ะเนาะซาดแบตก็ซาดแล้ว ก็ถิ่มอยู่ในเฮือนนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่าออกจากกล้องแล้วล่ะซาดแบตแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เอาไว้ในเฮือนนั่นล่ะต้องใส่ย่านเก่า <laughs> ซื้อแล้วก็บ่เอามาใส่ย่ำอยากได้ก็อยากได้อยากได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่ำซื้อมาแล้วก็คือเก่าคือว่าล่ะจ้ะ วางแองแมงอยู่ใน ในตู้หั่นล่ะ ผสมกับอยากได้ดอกจอยนะอยากได้อิหยังก็ซื้อรถ พอซื้อมาแล้วก็บ่ใส่ เห็นบ่นี่จ้าเห็นบ่นี่ โอ้ยเก็บมันมือเนาะ โอ้ยอันบ่ได้ไปหาเพื่อนสาวเด้อจ้าเด้ออันเพราะว่าหยังหูบ่ ไอ้ทิศเพิ่นน่ะว่าไปนำกันซุมื้อซุเว้นปะนั่น อันบัดนี้มื้อนี้ฉันจองเมียฉันเด้อเพิ่นว่า ห้ามไปนำกันเด้อมื้ออื่นเพิ่นว่า จ้าก็เลยว่าจังซี่ล่ะเพิ่นบ่มารับดอกมื้ออื่นฉันเลยว่า <laughs> ก็เลยมาผู้เดียวจ้ะแล้วอีกอย่างอัน อันที่ฝ่ามาแต่เช้าเพราะว่ายังหูบ่ ย่านตอนบ่ายมาย่านฝนมันตกจ้ะ ย่านมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนย่านแนมบ่เห็นอัน เฮ็ดแม่จ้ะก็เลยต้องฟ้าวมามื้อนี้ มาเก็บผู้เดียวกับมวนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ นั่งเว้าผู้เดียวกับหัวเราะอยู่ผู้เดียวคือเก่าล่ะจ้ะเนาะจ้ะเนาะ ไกลแล้วไกลสิได้ส่วนเพื่อนสาวแล้ว ว่างๆสิได้ส่วนเพื่อนเสียไปนั่งหัวเราะอยู่ศรีธัญญาพะนะ <laughs> จำได้บ่จ้ะคลิปนั้นที่จอยกับเพื่อนสาวเว้า บ่แม่นนั่นคนเขาอารมณ์ดีเขาไปอยู่ศรีธัญญาจ้ะบ่แม่นเขาไปเอิ้นว่าบ้าเด้เขาเอิ้นว่าอารมณ์ดี ไปนั่งพักผ่อนอยู่เอ็นศรีธัญญาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะก็บอกไปตามภาษาว่าจอยนั่นแหละ เพราะว่าจอยนั่นเริ่มเว้าผู้เดียว จ้ะก็เป็นไปหลายคือกันจ้ะเว้าไปนำหัวไปนำ บางเทื่อก็ เกินร้อยเกินเต็มสติงจ้ะบางเทื่อก็เบรกบ่อยู่ <laughs> แฮงแต่ได้เว้าถือกันกับเพื่อนสาวเราเว้าถือขากันค่ะ แฮงคักค่ะ นี่หน่อยนี่มกแสบแต่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แกงกระแสบจ้ะ แต่ว่าส่วนมากจอยเอาไปเฮ็ดอันนั้นแม่พ่อแม่พี่น้อง อันจอยเอาเป็น ขัวแห้งๆใส่กระทะนะแม่จ้ะ ขัวมันแห้งๆเนาะปัจจุบันจอยก็เอารสดีนั่น ใส่ลงไป แล้วก็คั่วมันแห้งๆเก่าๆโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทิ่มใบมะกรูดลงไปซะละ จากสองสามใบเพราะมันหอมแม่จ้ะ ขอโทษจ้าขอโทษจ้ะ กินแสบกินนัว เฮ็ดอันนี้กินทำได้ก็แสบจ้ะกินบ่กินบ่เบื่อแม่พ่อแม่พี่น้อง คันมันได้หลายปีนี้เด้อจอยสิเก็บคันมันมีหลายปีนี่นะจอยสิเก็บเอาหลายๆ จอยสิเก็บเอาเป็นแช่ช่องฟิตไว้แช่แข็งไว้ จะไปฝากพ่อแม่พี่น้องที่ทางบ้านเฮา สิได้ซิม ว่ามันแสบหรือว่าแสบจ้ะเดี๋ยวสิหาว่าจอยตัวเด้จอยบ่ตัวเด้อจ้าเด้อ แสบอีหลี แต่ว่าจอยก็จำบ่ได้ดอกว่าอัน มันก็สิมันก็สิคืออันรสชาติเดียวกันคือเป็นเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาละติจ้ะ เพราะว่าจอยก็บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ จอยก็เคยกินตั้งแต่ตอนนั้น เป็นน้อยๆเป็นเด็กน้อยพุ่นแม่จ้ะ มันก็ลืมแล้วเนาะ แล้วก็มันก็บ่ค่อยได้กินบ่อยแม่จ้ะ เรื่องของเรื่อง เห็ดปวกไก่น้อยเนาะ ก็เลยทำเป็นลืมรสชาติในจักหน่อย เบิ่งแน่จ้ะพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ ซาบลาบอยู่พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้สิพาเก็บออกคักๆสิพานั่งเว้าอยู่นี่ล่ะจ้ะ มันหลายอีหลีแม่ก็สิว่าเนาะนั่นจ้ะ คักเทเด้เดี๋ยวนี้ ดอกน้อยๆนี่ล่ะขาอุบวบนี่แหละแซ่บๆ นั่งเว้าแวะๆอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะเนาะอากาศดีดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งจอยใส่เบิ่ง เบิ่งแม่จ้ะ ป่าไม้นี่สวยงามขนาด เขาเจ้ามีเสน่ห์ในตัวนะจ๊ะเนาะ ขนาดทนแดดทนฝนขนาดทนหิมะขนาด ขนาดว่าหนาวเย็นปานใดก็ยังบ่ตายแม่จ้ะ เบิ่งแน่ งามขนาดเด้อนี่นี่ป่าจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะอันอากาศก็ดีดีนะจ้ะเด้อพุ่นน่ะ จอยถ่ายเบิ่งเป็นปลายไม้ ถ่ายเบิ่งเมฆนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ช่วงนี้อากาศกำลังดีแต่ว่าก็มีเมฆอยู่เด้อจ้ะเด้อ มีเมฆมีขี้ฟ้าอยู่ มามาจะสิพาเก็บเห็ดต่อจ้า อืมเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมาเก็บต่อเก็บต่อจ้ะ จักสิเก็บอันใดก่อนมันละลายโพดลายพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง อันดอกน้อยๆน้อยๆเบิ่งนั่นนี่จ้ะเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นเป็นน้อยๆจังซี่นะขามันยาวๆเลยจ้ะ เก็บอยู่ผู้เดียวก็ม่วนอยู่ผู้เดียวนะจ้าเนาะจอยก็ได้ น้องหญิงก็บ่ได้มานำบ่ได้โทรไปส่วนน้องหญิง เพื่อนสาวกะ มื้อนี้ไอ้จิตเพิ่นขอตัว จอยก็เลยได้มานั่งเว้าอยู่ในป่าผู้เดียว <laughs> บ่ได้ที่จริงจอยก็บ่ได้นั่งเว้าผู้เดียวดอกเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ฟังจอยอยู่เนาะจ้าเนาะ อัน เก็บเห็ดไปนำก็ก็ก็ม่วนอยู่ผู้เดียวไปนำหั่นล่ะจ้ะ ก็มีความสุขทุกเลาะทุกครั้งที่ได้เข้าป่าจ้ะ มีความสุขเอ่อทุกครั้งที่ได้มันนั่น นั่งเว้าอยู่ในป่าผู้เดียว เว้าหลายคนก็ม่วนไปอีกแบบนึงเนาะจ้ะเนาะ เว้าอยู่ผู้เดียวก็ม่วนไปอีกแบบนึงแต่ว่าเว้าผู้เดียวน่ะเบิ่งไปเบิ่งมาคือจังผีบ้านี่ล่ะจ้ะ <laughs> ก็สร้างจอยเถอะจ้ะ นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ นั่งเว้ากับอัน ต้นไม้ใบหญ้าเนาะจ้ะเนาะก็สร้างจอยเถอะ เก็บจังใดแฮ่งเก็บแฮ่งม่วนจ้ะ แฮ่งเก็บก็แฮ่งม่วนอยู่ผู้เดียว ยินเสียงนกเสียงอัน อันนี้มันฮ้องบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง นกก็ฟังนำจอยนั่นล่ะ อันบัดนี้จอยสิ จะสิเว้าเรื่องอีหยังก่อนล่ะ จอยก็ลืมข้าวความจัน ความจำจอยน่ะก็สั่นสั่นเด้อจ้าเด้อ อันจอยก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามา กดติดตามกดเข้ามาเป็นกำลังใจเขียนมาเว้าเล่นนำจอยเนาะจ้าเนาะจอยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ เชิญค่ะถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องจอยก็บ่มีมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ อัน มีความสุขหลายจ้ะ อันที่อัน อันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนั่นมักคลิป ขอบคุณหลายๆเด้อที่พวกเจ้าน่ะมักคลิปจ้ะ คลิปจอยก็สิอาจเป็นแบบ อาจสิแบบว่า เว้าหลายแน่ประมาณนั้นน่ะละจ้ะ เว้าหลายแน่เว้าหัวเอิ้นหัวม่วนแน่เนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดไปนำก็ม่วนไปนำเนาะจ้ะเนาะมันจังได้คลายเครียดแม่นบ่จ้ะ ทั้งเก็บทั้งม่วนเด้อเดี๋ยวนี้จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย หันมาทางพี่ก่อนจ้ะ จ้านี่สิหันซ่าๆเด้อจ้าเด้อพ่อวาน ถ้าจอยเว้าไปแน่จ้ะก็สิหันกล้องก็เร็วเร็ว พ่อแม่พี่น้องก็สิเวียนหัวนะจ้ะเนาะเพราะว่า ก็เว้าไว้คุรอบอยู่ว่านสิ ปรับปรุงสิปรับปรุงหั่นนะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็สิลืม ลืมข้าวคือเก่าประมาณนั่นนะจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้าเบิ่งกลุ่มนี่เบิ่งแน่นี่ เขียวอุ้มเริ่มอยู่นี่ จ้ะก็เดินที่จริงกันดึงขาขึ้นมามันก็ยาวอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าจอยย่านขี้ดินมันติดขึ้นมาจ้ะก็เล่นเด็ดกลางทางแม่จ้ะ <laughs> เด็ดกลางทางกันแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงแน่จ้ะ นี่ละกำลังมกแสบจ้ะ ข้าวนี่ก็สิเอาไปมกละจ้ะ มกใส่หน่อไม้ใส่หมูในจักหน่อย ไปแจกกัน แจกเพื่อนสาวแจกมาดามเฮ็ดน้ำ มาดามเฮ็ดมันเพิ่นใจสิขาดแล้วเพิ่นอยากกลับมาเพราะแห้งแล้ว แห้งแห้งกัน เห็นคลิปเฮ็ดเพิ่นน่ะคิดฮอดป้าเฮ็ดเพราะแห้งแล้ว อย่าพ่อนมันกลับไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่จ้ะ พุ่นละอาทิตย์หน้าพุ่นละคือสิได้พอกัน คือสิได้อันครบทีมกันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งจอยกับเพื่อนสาวไปก่อนหรือว่าเบิ่งจอยผู้เดียวไปก่อนนะจ้ะเนาะม่วนคือเก่าหั่นล่ะ เห็นบ่จ้ะ ตั้งแต่พวกเจ้าฟังจอยนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวพวกเจ้าก็หัวเราะพอแห้งแล้วแม่นบ่ พวกเจ้าก็นั่งยิ้มพอแห้งแล้ว ผู้ใดสิมีความสามารถนั่งเว้าผู้เดียวได้ ก็มีก็เกือบทุกคนนั่นแหละนะจ๊ะเนาะ คนอารมณ์ดีนั่งเว้าผู้เดียวในป่านี่ <laughs> เว้าเองเจ้าก็ยังหัวเราะเองไงบางเทื่อบ่แม่นบางเทื่อจะหลายเทื่อเจ้าก็หัวเราะเจ้าของนะจ๊ะเนาะ เจ้าก็ว่าเออสร้างเป็นไปได้คนเฮานี่ก็ได้เนาะจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายทุกผู้ทุกคน ที่เขามาเขียนเล่นกับจอยที่มากดติดตามจอย ขอบคุณหลายๆจ้ะ จอยก็สิพยายามสร้างคลิป ให้มันมีคุณภาพดีกว่านี้นะจ๊ะเนาะ ผู้ใดมาเบากับกบอยู่ข้างๆไหม ผู้ผู้บ่าวเบากัน ผู้บ่าวเบากันพะนะจ๊ะ จอยก็เก็บได้หลายแล้วเด้นะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เจ๊จอยสิโซ่ให้เบิ่งว่าตะกร้าหน่อยจอยน่ะกัน ได้เกือบสิครึ่งตะกร้าแล้วเด้พุ่นแล้ว ดอกนี้หน่อยได้ค่อยเก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ คันได้ขากล่องมากก็สิเก็บมวนก็นี่ละจ้ะ ขากล่องกล่องนะคะกล่องซื้อมากก็เอาใส่ตู้ไว้ ให้ตู้มันใส่ซะ เก็บสองมือนี่ม่วนคักเด้นี่ มามาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บซอยจอยจ้ะ ดอกหน่อยเป็นได้จอยก็เล่มเอาแต่มันเนี่ยมันแสบไหมจ้ะ มันจอยสิพาเลื่อนไปเก็บฟังทั้งพุ่นเนาะจ้ะเอา เอา อันนี้ก็จะเป็น อันอันอิหยังก็ละจ้ะ ไม่ขากองอันซ้ายเพิ่นไปของกับต้นอันต้นหญ้าน้อยๆแม่จ้ะ เมืองเมืองจอยสิพามาเก็บเอากลุ่มนี่ กลุ่มนี้ว่าได้เก็บอยู่จ้าเห็นบ่นี่ มาสับหลาบอยู่นั่น แต่ดอกน้อยๆตุ่มๆ ซ้ำนี่ล่ะ แกงใส่ผักอีตูนั่นใส่น้ำปลาร้า สดร้อนๆโอ้ยหมดเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บคักหลายจ้ะ บ่แม่นธรรมดาได้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดแซ่บทุกเมนู แต่ว่าพูดถึงแล้วมกนั่นแซ่บที่สุดจ้ะ เฮ็ดห่อหมกกัน บ่มีอิน สิแซ่บไปกว่านี้อีกแล้ว ห่อหมก ห่อหมกเห็ด ดำนะข้าวนี้พอถือจ้ะ ขันเพื่อนสาวมานำก็คือสิขั้นเขียวนะเพิ่นเห็นจอยเก็บก็สิขั้นเขียวอยู่พอแห้งแล้วจ้ะ ไว้ถ้าขั้นเขียวเจ้านาเนาะเพื่อนกันเนาะ มื้อนี้ให้อัน บุญส่งเก็บผู้เดียวไปก่อน สมส่งค่อยมาเก็บเถอะนะ เดี๋ยวสมส่งพามาปลานี่ล่ะ นี่หน่อยตูปุติปีเนาะจ้าเนาะ ขั้นเขียว นะ คือสิบ่ได้ไปเก็บเห็ดอย่างอื่นดอกจ้ามื้อนี้คือสินั่งเล่นมาตั้งแต่ เห็ดดำอยู่นี่ล่ะจ้ะ คิดว่านั่น แต่ว่าจอยก็สิพายางเลาะอยู่จ้ะ สิบ่ได้ยางเลาะ เบิ่งสถานการณ์ก่อนเด้อจ้ะ ถ้าเฮ็ดเต็มตะกร้าจอยก็สิกลับ <laughs> คือจังสิเต็มยากกินเนาะจ้าเนาะ <laughs> ดอกมันน้อยเหลือเกินแหมแต่ว่านี่จอยก็ได้หลายแล้วเด้อ สิมกเป็นมกกันจอยก็สิมกแล้วแล้วก็สิไป วางไว้หน้าบ้าน ทุกคนนะจ้ะเนาะ พอเปิดประตูมายามมื้อเช้าโอ้คือมีเห็ดมกเห็ด ห่อหมกเห็ดมาวางอยู่หน้าบ้านเนาะบัดสิว่าเด้เนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะโอเค พุ่นนะจ้ะ อันซุมนี้บ่เอาแล้วจ้ะเศร้าแล้วพอแล้วเอาไว้ให้มันใหญ่ๆซะ อันเทื่อนานสิได้เพื่อนสาวสิได้มาเก็บน้ำเนาะจ้ะเนาะพุ่น เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจะพามาเก็บเห็ดดำแม่นบ่ ม่วนบ่จ้ะ อันเก็บเอาเทื่ออันดอกน้อยๆเทื่อละดอกกันดอกสองดอกนะแม่จ้ะเก็บจนตาลายดอกมันน้อยหลายเนาะก็คือว่าล่ะ แห้งหน่อยแห้งแสบแต่เบิ่งจอยใส่เบิ่งแล้วว่าจอยได้หลายปานใดจ้า พุ่นน่ะ ได้เกือบครึ่งตะกร้าหน่อยพุ่นละจ้ะ ได้อีดอกกันสามหรือสี่ห่อหมกนี่ละจ้ะใส่หน่อไม้เอาหน่อไม้เพิ่มไปจักกันหน่อยกับหมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะหมกแล้วก็สิไปสู้อัน เพื่อนสาวกินเพื่อนกันกินนั่นกับอีหลาคนทอง แล้วก็สิจงไว้ให้มาดามเฮ็ดนำ อันคลิปนี้จะก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านั่นล่ะจ้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อสิได้เห็นชมคลิปจอยต่อไปจ้าสิได้ชมอันชมคลิปอันต่อต่อไปของจอยเด้อจ้าเด้อ อันคลิป คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้าก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณในความเมตตาของพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ